สวัสดีพี่น้อง สวัสดีผู้มาเข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL
มึงถามกูเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
จอยลงได้นี่
ครับกระจอยกันนะครับ
<laughs> แม่นบ่ ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว
ปกติก็ที่ช่างนี่ผมบ่เคยอ้วนนี่เด้อ
บ่
เป็นยังที่เขียวครับ
มันกินแก้ว โทรหากับว่าลาบอกว่าเอากาแฟมาให้น้ำเนี่ย
ว่าหัวมันเลย
โอ้ย
น้ำบักโพมีอยู่ ผมถามกูเลยโพ
เพิ่นแค่บ้านเขาเจ้าแค่บ้านเขาเจ้าถาม เอากาแฟมาให้หำมาขายแนวสิ
กาแฟงือ
ครับขาดเธอขาดทุนนะ
เดี๋ยวไปไม่กัน
นี่แม่พวกไหม
อันอาจารย์ศิลปพลมากับใครครับนี่มาจากคน
มากับรถ
มากับโซเฟอร์ จะมารถป่ะ อันรถเจ้ากินน้ำมันบ่
รถบ้านพ่อมึงกินลาบไม่พอ
ไม่ได้นั่งเป็นดีเลย
เดี๋ยวเขาเจ้าสิซ้อมเพลงลงมาอย่าไปกวนเพิ่น
ว่าเรียนเวียนดาไปทำว่างนี่
ถ้าขึ้น
ผู้เก่าครับ
เรื่องพ้น
มันใส่เสื้อใส่เกงนักกีฬาที่พร้อมเสมอนะครับ พร้อมที่จะ เอ้าเดี๋ยวเสีย
อันนี้ไข่เศร้าไหม
อีเมียนเยอะแล้ว
ว่าไข่เศร้าไหม ต้องเรียนลูกตายลูก
แล้วจอยลงตัว
แม่นแม่น
ปีกาย ปีกาย ปีกายนี่เราไปพ้อกันอยู่อัน
เขาทับอันนั้น
อ้วนอ้วนมันนี่
หันดาเขา
คือดักจอยลงมาก็สนุก
บ่หวาน
เออ
โอ้ยได้เสียง
บ่หวานนี่คือกัน
เหลือพ้นแค่
เจ้าบ่เคยพ้อข่อยจักเทื่อบ่นี่
แยกเสียงออกกับพ่อเบิ่งแม่
อันเจ้าเป็นหยังบ่เสมอนะ
ฮะ
เจ้าเป็นหยังเสมอ
เป็นคนคือเก่าล่ะ
เนี่ยคือบ่อยู่นี่
เอ้า คันแกแหลมมันมาอยู่มันอยู่ป่านนี้หรือ ขึ้นเบิ่งเอา ขึ้นเบิ่งเอา
อาจารย์นุ่มโจเนี่ยบ่มีน้ำยาด้วยกัน
บ่มีเฮียนจากหลังนี่เนี่ย
เฮือนเจ้าเบิดบ่นี่
บ่ มาซอยเพิ่นเฮ็ด
บ่
มาหาเงินซอยเพิ่นเฮ็ด
บ่แสดงว่าเจ้ามาอยู่นี่เพื่อสิมาสร้างมาแปลงให้เพิ่น
สร้างมาแปลงนำเพิ่น 5 ปีนี่ล่ะ
บ่แม่นมาไถเพิ่นบ่เนาะ บ่แม่นไม่มองกินบ่เนาะ
รถบุกเบิกได้เลยล่ะ
ไอ้เขาก็บ่ให้อยู่นำแล้ว
เออ
มองไปเบิ่งมองสุดท้ายคือบ่เบิ่งลุงโจ
เออ
คอยเบิ่งแฟนเจ้าตลอด
ดู บ่แม่น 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 อย่าไปใส่ร้ายแล้ว เนี่ย เราก็มาสร้างสรรค์ผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้
ตามรถ
ให้แฟนๆ เฮาได้รับรู้ขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ปีหนึ่งนี่
เออ สร้างปีหนึ่งตกสร้างตาย เอา
มากัน
โจ
มันกันสามคนนี่
เจ้ายังบ่
ครับ เนี่ย
เจ้าระวังให้ดีนะ ขนาดผมมีลูกยังอยู่บ่ได้
อ้าว อยู่บ่ได้ยังไง 39 ปี มันโดดมาใส่
นั่นแหละ จะออกมาจากหันเจ้ามาอยู่นี่
อันนาอยู่บ่ได้เลย โอ้ย
โอ้ย เจ้าไปอยู่วงเสริมพ้นอยู่บ่ไป
อยู่วงนี้บ่
เจ้าบ่จักติ ตา พ่อใหญ่แหลม
เฮ้ย เอิ้น
เจ้าบ่
เอิ้นดังซะ
อีแหลม มึงบ่จักติ วงเสริมพลกันยังคือเก่าเลยนี่
เออ
วงเสริมพลพิเศษสุดเลย
เออ
จะได้ว่า
มีม้าพอ คือจะว่ากำลังฮิตกำลังแรงเลย ม้า ม้า
เศรษฐีเนี่ย
โอ้ย เสริมพลเราเลี้ยงม้า
ขี่ม้า ขี่ เออ เป็นบ้าบ่ ไปหากินยาบ้า เขามีแต่สูบเอา เอาเพลง เพลง เพลง
เอา เอา ผมชอบเพลง ผมชอบเพลง
เอาเพลงผู้เฒ่าคอย
ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
มันแปลว่า
ขอบคุณเจ้ครับ มันคือเร็วแฮงแท้เลยเพลง
เอาสาดวะ
โอ้ย หมาเสื่อง
ก่อนผมมีนะ
เออ เอาวอน วอนนี่แหละวอน เดี๋ยวผมก็ตายหมด
เพลงกับเพลงอาจารย์แต่งให้ไหม
แหลม แหลมถามเจ้าของร้องให้ฟัง
เจ้าถามข่าวบ่ เจ้าถามข่าวยายงยังเทื่อบ่ แล้วเป็นจังไดยายง
เห็น ฮะ
ยายงเป็นจังได
โอ้ ไปอยู่บ่รับจังเสีย
เป็นหยังคือบ่รับ
มันสิเป็นโทรศัพท์หา
แม่นบ่ นานบ่ล่ะ ไป
จะถามหานะ
เขาถามข่อยอยู่เด้
ว่า
เขาถามว่าถามยายแหลมบ่ แล้วอยู่นำบ่
เราสิให้ เราสิให้
เออ พอแล้วล่ะ ก็เกินอีกเศร้า
ข่อยก็เลยว่าเราถ่าอยู่ว่าซั่น ถ่าเที่ยวมา
บ่เกิน 20 ปี
บ่แม่นจะว่า
มาเลย
ไปพระยาสาธิต เอาพ่อกันอีกแล้ว อีพ่อผู้ใหญ่ อีพ่อช่วย สบายดี มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
มันมีหยังสิอยู่กับที่ในร้านมันจะจำไม่กับอยู่บ้านกูบ่พากูถึง
พวกนี้ไข้ออกแต่
กูได้บอกว่าน้ำกูบ่อยากพาที่กูอยู่บ้าน มันจะจำไม่เกิดมันกว้างโลด
ช่วงนี้กำลังซ้อมเนาะ
เขาเรียกว่าผู้มี
กำลังซ้อมหลายเพลง
บ้านไข่วัคซีนอยู่นี่ยังมาสิมาเด้อ เศร้าไข่เร็วเลย
บ้า
ของอีว่าหำเฮา
พูดกับผมทำไป
ช่วงนี้กำลังซ้ มของอีพ่อเฉลิมพล มาลาคำ พากันนั่งเบิ่งอยู่หน้าฮ้าน
คอนเสิร์ตวงนี้นะครับ คุณร่วมกับเฉลิมพล มาลาคำ ศิลปินอัจฉริยะนะครับ ยาวเลย ยาวเลย ยาวเลย
ลูกเอ้ยหลานเอ้ย
โอ้ย โอ้ย ที่นั่นผู้เฒ่าแล้ว
ลูกเอ้ยหลานเอ้ย จงฟัง พ่อแม่มีความหวังที่สอนเจ้า เลี้ยงมาแต่น้อยจนใหญ่ ทุกข์ยากสำใดก็ยังคิดถึง
นี่พี่น้องซื้อบัตรได้เลยครับเด้อ มาแลกอยู่ม่วนซื่นกันแน่นอนนะครับ เป็นซื้อเลยนะครับ ซื้อ
บ่เห็นกันจักเทื่อเลย
นะ
ปีกายผมเห็นแล้ว ปีกายมากันไป
วิธีการซื้อก็คือโอนเงินมานะครับ โจโอนเงินปักหมุดเรียบร้อยนะครับ โอนเงินเข้าบัญชีที่ปักหมุดไปนะครับ
ผมเห็นแล้ว ปีกายก็เห็น
เอาสลิป เอาสลิป เอาสลิป
2-3 ปีแล้วล่ะ
มัน
เอาสลิปมา
โตมาปีนี้จ่อยไหม
เข้ากลุ่มนะครับ
นั่งกินเบียร์แล้วก็บ่จ่อยจังซี่เด้กับเรา
แอดมินจะดึงเข้ากลุ่ม แล้วพี่น้องก็จะเห็นหำทันที
อันมาแอบเบิ่งผู้บ่าวเก่าร้องเพลง
ว่า
ผู้บ่าวเก่า
ปลาหำเนี่ย
จ้า
ได้กะต่าหยัง
โอ้ย กะต่าข้าวสาก จะกินเตะ
มื้อแลงสิมีการย้ายข้าวสาก
เป็นพิธีบุญข้าวประดับดิน บางคนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเพิ่นบ่ฮู้จักว่าข้าวประดับดินเป็นแบบใด บุญข้าวสากเป็นแบบใด เพิ่นบ่ฮู้จัก
เออ ก็เลย
นี่แหละ ก็สิจำลองให้เบิ่งมื้อแลง
จ้า จ้า จ้า
เอา
ช่วงนี้ซ้อมครับ
เอาหกตายายนะ พวกครับ เอาที่เป็นพ่อ
ม่วนน่ะมันเป็นน่ะ ม่วนไหนดัง ม่วนน่ะ
ม่วนแล้วผมชอบ
การเว้า การเว้า การพูดไม่เป็นไร แต่อย่าเอาเพลง ต้องร้องเพลง
แม่นบ่
แม่นเนาะ
แม่นบ่ อาจารย์หลัง
เราจะว่าเป็นหยัง ผู้พาว่าเป็นหยัง พอจะมาเฮา เวลาเพลงขึ้น หยุดไว้
ผู้ใดบ่ได้สิพาให้พี่เลี้ยวไป เออ มากับเพื่อนคืออยู่ บ่ได้ดอก มากับเพื่อน
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อูด
เออ คืออยู่เด้อ
คือพ่อใหญ่
ปลาร้าเอ้ย แก้มเจ้าปลาร้า อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ คือพี่
เบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่
เฮ้ย หล่อแล้วมันใส่สายตา
เดี๋ยวไป
จ้า
เสือไว้เขาขี่กันก่อน
นี่เป็นการซ้อม มื้อแลงพ้อกันพี่น้องอย่างเต็มที่เลย บ่ว่าสิเป็นอีพ่อเฉลิมพล มาลาคำ หรือว่าสิเป็นทางหญิงลี หรือว่าสิเป็นลำยอง หนองหีห่าว มื้อแลงพ้อกันแท้แน่นอน พี่น้องเอ้ย ซื้อบัตรซื้อตั๋วไปเนาะ มีสองมื้อนะครับ มื้อนี้กับมื้ออื่น เป็นสไตล์ของอาจารย์เฉลิมพลพี่น้อง เพิ่นมาซ้อม มื้อแลงก็สิได้พบพ้อกัน ช่วงเพิ่นซ้อมให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่ได้มาถ่ายให้หญิงลี เลยบ่ได้ถ่ายให้ครับ อันของอันนั้น หลายคนอยู่พี่น้อง ศิลปินเยอะแยะ มื้อแลงพ้อกัน
โอ้ สุดยอด สุดยอด เห็นแล้ว สักเหมา สักเหมา มีเพลงนี้มาได้นี่แม่ พอมีเสียง โอ้ย มีเสียงเดี๋ยว
<laughs>
โอ้ ผู้ใหญ่บ้านเด้อ ผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่ามีเสียงอยู่เลย ที่พวงมาสักเหมาอะไร พวงอะไร มื้อนี้บ่ได้มาแต่พ่อนี่ ลูกชายก็มา
เนี่ย บัดนี้บัดอ้วน บัดนี้บัดอ้วน บัดนี้
มีชอบ มีชอบไปขายของ เอา พยาบาลเชิญครับผม
เอา วันนี้เป็นของเซียนเด้อพี่น้องเด้อ มันสิซ้อมเพลงให้เพิ่นได้ซ้อม คันเพลงขึ้นยายจื้นก็หยุดไว้ เอาพี่น้อง หลังจากซ้อมแล้วก็มานั่งพักผ่อน มื้อแลงก็สิได้ หลังจากนั้นแม่ยายจื้นก็สิไปเตรียมตัว 6 โมงครึ่งสิได้ขึ้นฮ้าน ให้พี่น้องมีความสุข เอ้า คิดอะไรก็ได้สมความมุ่งปรารถนา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ จั่งพบพ้อกันคลิปต่อไป ขอบคุณ สวัสดีจ้า